สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ซึ่งเราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ทางช่อง film20 ของเราที่นี่แหละครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film20 ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณที่วาครับ โดเนทมาสนับสนุนรายการ 30 บาท คุณภาวินี 199 บาท คุณฉลอง 300 บาท คุณธนวัฒน์ 25 บาท คุณปิติ 89 บาท คุณตรี 35 บาท คุณธนงศักดิ์ 100 บาท คุณสันติ 20 บาท คุณพิพัฒน์ 20 บาท คุณวัชรเดช 100 บาท คุณบัณฑิต 99 บาท แล้วก็สัปดาห์นี้มี super donate มาถึง 3 ท่านด้วยกันนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณพิเชษครับ โดเนทมา 500 บาท คุณวันวิภา 500 บาท และคุณมนัสเทพ 2,500 บาทครับ โอ้โห นี่คือความน่ารักของครอบครัว film20 ครับ คือสัปดาห์ที่แล้วยอด donate มันค่อนข้างน้อยนะครับ สัปดาห์นี้พี่น้องก็เลยให้กำลังใจกันมาเยอะหน่อยครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่น้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 26 สิงหาคม 2024 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ประจำสัปดาห์ครับกับภาพยนตร์เรื่อง The Crow อีกาพญายม ภาพยนตร์แนวแอคชั่นแฟนตาซีจากค่ายไลออนเกตที่ถูกกลับมาสร้างใหม่อีกครั้งครับกับเรื่องราวการตามล่าล้างแค้นเพื่อคนรักโดย The Crow เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป 50 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 4.6 ล้านเหรียญครับถือว่าทำรายได้เปิดตัวน้อยเกินคาดมากๆครับสำหรับหนังที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วในปี 1994 ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายใหม่ครับกับภาพยนตร์เรื่อง Blink Twice ซิกอันตราย ภาพยนตร์แนว thriller จากค่าย MGM และ Warner Brothers เรื่องราวความระทึกขวัญที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวที่ถูกมหาเศรษฐีเชิญไปร่วมงานเลี้ยงบนเกาะส่วนตัว โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ 20 ล้านเหรียญเท่านั้นครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 14 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถึงแม้ว่ารายได้เปิดตัวจะไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่หนังก็ใช้ทุนสร้างไปน้อยครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในเส้นทางที่ยังสามารถคุ้มทุนได้อยู่ครับ ไปต่อกันที่เรื่องนี้ครับกับ Stree 2 ภาพยนตร์แนว comedy horror จากประเทศอินเดีย ที่ต่อยอดจากความสำเร็จของภาคแรกในปี 2018 โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอินเดียไปเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป 14 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 60.2 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ถือว่าได้กำไรหายห่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูแล้วน่าจะมีการสร้างภาค 3 ต่อครับ แตกต่างจากเรื่องนี้ครับที่สถานการณ์ไม่ดีเอาซะเลยกับ Borderlands ภาพยนตร์แอคชั่น comedy จากค่าย Lionsgate ที่สร้างขึ้นจากเกมสุดฮิตของค่าย Gearbox กับเรื่องราวภารกิจการตามหาคนหายของทีมรวมคนเพี้ยนแห่งกาแล็กซี โดย Borderlands เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป 110-120 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ 24.2 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ดูแล้วสถานการณ์ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับสำหรับ Borderlands ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ 19 บาท จากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music มูลค่า 129 บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม VIU Premium ให้อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา @cat4k กันนะครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ It Ends with Us ร่องรอยแห่งรักเรา ภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าจากค่าย Columbia Pictures ที่สร้างขึ้นจากนวนิยายขายดีของคอลีนฮูเวอร์ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคมครับ ใช้ทุนสร้างไป 25 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 242.6 ล้านเหรียญครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่กระแสการตอบรับดีมากครับ ตอนนี้ก็ถือว่าได้กำไรไปหลายเท่าแล้วครับ เพราะว่าตัวหนังใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ 25 ล้านเหรียญเท่านั้นเอง ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Trap ภาพยนตร์แนว thriller จากค่าย Warner Brothers เรื่องราวความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับ 2 พ่อลูกที่กำลังดูคอนเสิร์ต โดย Trap เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป 30 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 71.5 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ถือว่าเริ่มที่จะเก็บกำไรได้บ้างแล้วเลยครับ เรื่องนี้ก็เช่นกันครับกับ Twisters ภาพยนตร์แอคชั่น thriller จากค่าย Warner Brothers และ Universal Pictures ที่สร้างขึ้นจากภาพยนตร์ต้นฉบับในปี 1996 โดย Twister เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป 155 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 347.3 ล้านเหรียญ ก็หลังจากที่เข้าฉายมาหลายสัปดาห์ครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเก็บกำไรได้บ้างแล้วล่ะครับสำหรับ Twisters ส่วนเรื่องนี้ก็ยังเก็บรายได้เพิ่มได้อยู่นะครับกับ Longlegs ถอดรหัสคลั่งอำมหิต ภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่ายนีออน กับเรื่องราวการไขคดีฆาตกรรมต่อเนื่องของเจ้าหน้าที่ FBI โดย Longlegs เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไปแค่ 10 ล้านเหรียญครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 101 ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ก็ถือว่าได้กำไรไปหลายเท่าและเช่นเดียวกันครับ ส่วนเรื่องนี้ท่าทางจะไม่รอดแล้วครับกับ Fly Me to the Moon ทะยานฟ้าสู่พื้นจันทร์ ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้จากค่ายโคลัมเบียพิกเจอร์และโซนี่พิกเจอร์กับเรื่องราวความรักที่มาพร้อมกับภารกิจสำรวจดวงจันทร์ โดย Fly Me to the Moon เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป 100 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 41.2 ล้านเหรียญครับ สัปดาห์ล่าสุดทำเพิ่มมาไม่ถึงล้านเหรียญครับ ดูแล้วเรื่องนี้ก็คงต้องยอมรับความจริงแล้วนะครับว่าเจ๊งครับ มาดูกลุ่มหัวตารางกันบ้างครับ เริ่มจากเรื่องนี้ครับ Inside Out 2 มหัศจรรย์อารมณ์อลเวง 2 ภาคที่ 2 ของภาพยนตร์แอนิเมชันคุณภาพระดับรางวัลออสการ์ ผลงานจากค่าย Pixar Studio และ Disney โดย Inside Out 2 เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 1,649 ล้านเหรียญ ก็ยังคงนำโด่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงที่สุดในปี 2024 อยู่ในขณะนี้ครับ สร้างสถิติใหม่กลายเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลก และขึ้นไปติดอยู่ในอันดับที่ 10 ของอันดับหนังทำเงินตลอดกาล ซึ่งปัจจุบันมีรายได้เป็นรองอันดับที่ 9 The Lion King อยู่เพียงแค่ 14 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ถือเป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับสำหรับ Inside Out ในภาคนี้ ส่วนนี้ก็ยังเก็บรายได้เพิ่มได้อยู่ครับกับ Despicable Me 4 มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัด 4 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันแนวคอมเมดี้จากค่าย Illumination และ Universal Pictures กับเรื่องราวความวุ่นวายครั้งใหม่ของครอบครัวกรูและเหล่าลูกสมุนมินเนี่ยนตัวป่วน โดยมิสเตอร์แสบในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป 100 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 885.3 ล้านเหรียญ สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ 30 กว่าล้านเหรียญครับ ถึงแม้ว่าภาคนี้ดูแล้วอาจจะไม่ถึงพันล้านเหมือนภาคที่แล้วนะครับ แต่ว่าจำนวนรายได้ที่เก็บไปนี่ก็ไม่น้อยครับ ก็ถือว่าเป็นหนังทำเงินระดับต้นๆของ Universal ในปีนี้เลยก็ว่าได้ครับ ไปดูรายได้เรื่องนี้กันต่อครับกับ Deadpool and Wolverine ภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Marvel Studio และ Disney ซึ่งเป็นหนัง Deadpool ภาคที่ 3 ที่มาพร้อมกับตัวละครระดับตำนานอย่าง Wolverine โดย Deadpool and Wolverine เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 1,211.3 ล้านเหรียญครับ ก็ยังคงครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับ 2 ของปี 2024 อยู่ในขณะนี้ และสามารถทำลายสถิติเดิมของภาพยนตร์เรื่องโจ๊กเกอร์ขึ้นไปครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์เรท R ที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลก เรียกว่าเป็นการกลับมาที่สมกับฉายาศาสตราจารย์marvel จริงๆเลยครับ ส่วนเรื่องนี้ก็กระแสดีเช่นกันนะครับกับ Alien Romulus ภาพยนตร์แนว horror thriller จากค่าย 20th Century Studio กับการเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์สยองจากนอกโลก โดย Alien Romulus เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป 80 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 225 ล้านเหรียญ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ กระแสการตอบรับค่อนข้างดีครับ หนังฉายไปเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นตอนนี้ก็ได้กำไรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ เริ่มจากภาพยนตร์เรื่อง The Cursed Land แดนสาปภาพยนตร์แนว horror ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 24 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องช.พ.1 สมรภูมิคืนชีพ ภาพยนตร์แนวแอคชั่น horror ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ 12 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องมานะแมน ภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 17 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องแม่นาคทะลุมิติ ภาพยนตร์แนว horror ดราม่าที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปประมาณ 20 ล้านบาทครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 50,000 บาท ซึ่งล่าสุดเรื่องนี้ก็ถูกถอดออกจากโปรแกรมฉายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดท้ายกับภาพยนตร์ไทยเข้าฉายใหม่เรื่องนี้ครับ กับภาพยนตร์เรื่องวิมานหนาม ภาพยนตร์แนวดราม่าจากค่าย GDH ที่ได้รับเกียรติเป็นตัวแทนภาพยนตร์ไทยเข้าไปชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ต่างประเทศ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 30 ล้านบาทครับ ซึ่งกระแสการตอบรับของภาพยนตร์เรื่องนี้ดีมากๆนะครับ คาดการณ์กันว่าหนังน่าจะทำเงินทะลุ 50 ล้านบาทได้ภายในสัปดาห์นี้ครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 26 สิงหาคม 2024 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง